ป้าพี่น้องครับผมผู้สาวลาวผู้สาวลาวครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับน้อง
สบายดี FC บ่าวนุเด้อ
แนะนำตัวแนะน้องชื่อเสียงเฮียงนามชื่อจังได
ชื่อน้องรัดเด้อทุกคนลัทธิดา Channel ทุกคน
น้องรันพี่น้องเนาะบางเทื่อ FC อาจสิคุ้นหน้านะครับ เพราะว่า เคยออกช่องบ่าวนุอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมและมื้อนี้เป็นจังไดน้องคือว่าหยุดงานบ่หรือว่าจังไดคือว่าบ้าง
แม่นมื้อนี้หยุดงานว่างเวียกเนาะ
โอ้ครับผมบ้างผู้สาวลาวเพิ่นบ้างครับมื้อนี้เพิ่นว่า เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นไปเลาะถ่ายคลิปจักหน่อยครับเดี๋ยวเพิ่นทักหาบ่าวนุนะครับผมนะ เป็นจังไดมาเมืองไทยนี่น้องมีผู้บ่าวไทยมาจีบอยู่บ่
บ่มีเลยเด้อ้าย
โอ้บ่มีเลย
แม่นโสดเดี๋ยวนี้
เป็นจังไดโสดอยู่
แม่น
บ่มีบ่เพิ่นทักมาหยอกมาหยังบ่มีบ่หรือว่าจังไดบ่มีเลย
บ่มีเลย
มาจักเดือนแล้ว
มาประมาณ2เดือนกว่าแหละ
บ่มีเลยผู้บ่าวทักมาจีบผู้บ่าวลาวเด้
บ่มี ผู้บ่าวลาวก็บ่มีช่วงนี้
บ่แม่นน้องมีแฟนแล้วบ่เพิ่นจึงบ่กล้าจีบ
บ่มีเนาะทุกคนโสด
โอ้ทุกคนเลยนะครับผู้สาวลาว เป็นหยังคือบ่โสดน้องแม่นเลือกหลายบ่หรือว่าจังได
สิว่าเลือกหลายก็บ่ได้เลือกนะอ้ายแต่ว่ามันบ่มีหน้าตาเราก็บ่ดีเนาะ
โอ้หน้าตาบ่ดีทุกคนเลยนะครับเป็นจังได๋พี่น้องครับ
แม่น
ผู้สาวลาวก็คือว่า นำน้อยตำใจนะครับว่าตัวเองบ่งามพี่น้อง FC ว่าจังได๋พี่น้องงามบ่งามบ่ทุกคนนะครับ เป็นจังได๋มาเมืองไทยนี่น้อง อยากกลับบ้านแล้วบ่หรือว่าจังได
ยังบ่ทันอยากกลับเนาะทุกคนก็คือแบบ
บ่ทันอยากกลับยังม่วนอยู่บ่หรือว่าจังไดการทำงานบ้านเพิ่น
แม่นยังม่วนอยู่ ถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาก็อยากอยู่ไปโดนๆทุกคน
ครับผม อันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะครับถ้าว่าสมมุติว่ามีครอบครัวเมื่อนะบ่ว่าจะเป็นผู้บ่าวไทยหรือผู้บ่าวลาวนี่ อยากอยู่เมืองไทยต่อบ่อยากอยู่ยาวๆบ่
แม่นน้องอันนี้น้องรัฐ ถ้าว่ามีคนรักหรือว่ามีครอบครัวก็อยากอยู่ประเทศไทยโดนเนาะทุกคน
โอ้ครับผม สเปคในใจนี่ต้องเลือกบ่ว่าเป็นผู้บ่าวไทยผู้บ่าวจีนผู้บ่าวลาว มีสเปคอยู่บ่หรือว่าจังไดหรือว่าประเทศใดก็ได้
อันนี้ประเทศใดก็ได้เนาะทุกคนขอแต่นิสัยดีเนาะ
อ๋อ ขอแต่รักเขาจริงเนาะ
แม่น
ขอแต่ฮักจริง อันนี้บ่แม่นมาเปิดใจแล้วพี่น้องครับมาถามไทยเพิ่นซื่อๆนะครับตาม ภาษาแรงงานลาวเนาะที่น้องเพิ่นมาทำงานอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นหยังคือบ่มีไผมาจีบน้องหรือว่า แบบ บ่มีคนถูกใจเฮาบ่หรือว่าจังไดหรือว่าต้องบ่มีเลย
บ่มีนี่แหละอ้าย
เอาสมมุติว่าผู้บ่าวไทยมาจีบนี่สิกล้ามักเพิ่นบ่
อันนี้ก็ต้องเบิ่งไปก่อนเนาะ
โอ้ต้องเบิ่งก่อน
แม่น
เป็นหยังคือเบิ่งเพิ่น
เบิ่งนิสัยใจคอว่าเป็นคนจั่งใดเนาะทุกคน
โอ้
การที่เราจะรักไผคนหนึ่งเราต้องเบิ่งก่อนเนาะ
เบิ่งก่อนนะครับ
บ่แม่นว่า เห็นปุ๊บสิรักปั๊บทุกคน
การที่เป็นโสดนี่แบบ น้องบ่เปิดใจให้คนอื่นบ่หรือว่าจะหรือว่าแบบบ่มีคนมาจีบเลยหรือว่าจั่งใด
สิว่าบ่เปิดใจก็เปิดใจอยู่ทุกคนแต่ว่ามันบ่มีเนาะช่วงนี้ก็แบบ
อ๋อบ่มีเนาะ
คนทักก็บ่มีเลยนะใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวเนาะทุกคนแม่นชิลๆแบบ
อ๋อชิลๆเนาะ
ใช้ชีวิตแบบคนโสดแบบสบายๆทุกคนอาศัยอยู่หรือว่าทำงานอยู่เมืองไทยทุกคน
สมมุติว่ามีผู้บ่าวลาวหรือว่าผู้บ่าวไทยนี่คือจะมักนี่คือจะอยากได้ LINE อยากได้หยังคุยกันได้บ่ ได้บ่
ได้
โอ้ได้เนาะแต่ว่าเรื่องมักหรือบ่มักนั่นอีกเรื่องหนึ่งแม่นบ่
แม่นแม่น
ต้องพิจารณากันอีก โอเคทุกคนเนาะถือว่า หลายๆคนอยากรู้ว่าน้องรัฐโสดบ่ล่ะครับผมก็เลยมาถามให้นะครับพี่น้องเนาะน้องเพิ่นก็ยังโสดอยู่
โสดเด้อพี่น้อง
เพราะว่าตั้งแต่มาไทยเนี่ยบ่เคยมีผู้บ่าวไทยหรือผู้บ่าวลาวมาจีบจักครั้งนะครับจักคนเพิ่นว่า อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ตามวิถีชีวิต เอาน้อง
โดดเดี่ยวเดียวดายทุกคน
โอ้มีมาอยู่กับพี่น้องบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่ามาอยู่กับอ้ายบ่
มาอยู่ไทยมาอยู่กับอ้าย
โอ้อ้ายเพิ่น น้องย้ายห้องแล้วบ่หรือว่าจั่งใดจึงว่าอยู่ผู้เดียว
ตอนนี้ก็ ย้ายแล้วเนาะตอนที่แรกตอนมาใหม่ๆนะยังอยู่กับอ้ายแล้วก็
อ๋อ
มีเอื้อยไผผู้หนึ่ง
ครับตอนนี้บ่ได้อยู่กับหมู่หรือจั่งใดหรือว่าจั่งใดหรือว่าอยู่ผู้เดียว
ตอนนี้อยู่นำหมู่
อยู่กับหมู่จักคน
อยู่กับหมู่สองคน
โอ้ค่าห้องเป็นจั่งใดน้องแพงบ่ค่าห้อง
ค่าห้อง ถามว่าแพงบ่ก็พออยู่ได้เนาะทุกคน
ประมาณจักพันล่ะประมาณจักพัน
ประมาณ2,000กว่า
โอ้หารกันนะครับพี่น้องเลย3คนเนาะหารกัน
สองคน
โอ้2คนบ่
แม่น
โอ้หารกัน ครับ
แม่น
นี่ครับทุกคนครับผมเนาะการทำงานอยู่ฝั่งไทยนะครับ ถือว่าจะได้น้องการทำงานฝั่งไทยลำบากบ่
ก็บ่ได้ลำบากปานใดเด้ออ้าย
โอ้
ก็ถือว่าโอเคอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางฝั่งไทยก็
การใช้ชีวิตเป็นจั่งใดอยาก เหมือน อยากกลับบ้านอยู่บ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าเฮ็ดมันเมื่อยแรงอยากกลับบ้านยังบ่ทันคิดบ่
อันนี้ยังบ่ทันคิดเลยเนาะทุกคนยังตื่นเต้นอยู่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ด้งานฝั่งไทยก็
โอ
ถามว่าเมื่อยบ่มันก็บ่เมื่อยนะทุกคน ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาเพราะว่าเราก็สู้เวียกสู้งานมาแต่ยังน้อยเนาะ เวียกส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ทุกคน
ปกติอยู่บ้านเราเฮ็ดหยังอยู่บ้านเราปกติ
โอ้อยู่บ้านเรานี่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาเฮ็ดซุอย่างเนาะทุก้คน
โอ ความลำบากนี่ส่ำกันกับอยู่บ้านบ่ความลำบากความยุ่งยาก
ถามว่าความลำบากส่ำอยู่บ้านบ่ บ่เท่าอยู่บ้านเนาะเพราะว่าอยู่บ้านเราเฮ็ดเวียกแบบหลายอย่างแรงแต่ว่าเรามาเฮ็ดเวียกฝั่งไทยเราเฮ็ดหน้าเดียวทุกคน มันก็ถือว่า เป็นเวียกที่บ่ได้หนักปานใดนะทุกคนพอเฮ็ดได้เนาะ
การพักผ่อนเด้น้องพักผ่อนนอนน้อยบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าฝั่งนี้ต้องได้ตื่นตามเวลาหรือว่าจั่งใดหรือว่าแบบต้องได้ลุยกับเวลาตรงๆแม่นบ่หรือว่าจั่งใดการใช้ชีวิต
ถามว่านอนน้อยบ่ทุกคนกลับมาเราก็แบบว่า บ่ได้นอนปุ๊บเลยนะทุกคนเพราะว่ามันบ่อยากนอนทุกคน นอนก็ตี 1ตี 2พู้น
ถือว่าเฮ็ดงานกะจักโมงหาจักโมง
น้องรัฐเฮ็ดงานน่ะกะ4 โมงแลง
หาจักโมง
หา 4 ทุ่มครึ่ง
4 ทุ่ม 5 ทุ่มบ่
4 ทุ่ม
4 ทุ่มเนาะ
4 ทุ่มประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มนี่แหละทุกคน
อ๋อครับผมเนาะหรือว่า ยังอยากอยู่ไทยไปต่อยาวๆบ่น้องหรือว่าจั่งใด
แม่นอันนี้น้องรัฐยังอยากอยู่ไทยอยากอยู่ไปโดนๆพู้นแหละทุกคน
ยังอยากอยู่บ้านเพิ่น
หรือว่าหาประสบการณ์เรื่อยๆทุกคน
ครับผม ถ้าว่ามี ผู้บ่าวมามักในนี้เนาะถ้าว่า แบบว่า ตกลงปลงใจถ้าว่ามีสร้างครอบสร้างครัวอีกยังจะอยู่ไปนานๆเด้อ้ายว่านี่ถ้าว่า
แม่นแม่นแม่น
แบบนั้น เพราะว่าต้องได้หาเงินหาคำ คือหลักๆนี่เห็นคนบ้านเฮามาหลายเนาะตอนนี้ก็แฮ่งเห็นมาหลายเนาะเพราะว่า
แม่นช่วงนี้ก็แฮ่งหลาย
เหตุผลหลายคนคือมาหลายแท้เนาะ ความในใจน้องที่ว่าความรู้สึกน้องที่น้องก็ข้ามมาคือกัน เป็นหยังคนลาวเฮาคือมาหลายในช่วงนี้แบบเห็นมาหลายเลยนะ เห็นแบบแต่ละคนนี่โอ้บ่ไหวนะครับมาหลายแรง
ก็คือคนลาวเรามาเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยหลายก็ญ้อนว่าความยากจนจากบ้านนี่แหละอ้ายเพราะว่าบ้านเราก็เวียก้งานมันก็บ่ค่อยมีหลายคันว่าเฮ็ดสวนสวนมันก็มันเป็น
โอ ครับ
ใช้เวลานานจึงได้เก็บเกี่ยวหั้นนะทุกคนมันก็เลยแบบว่า เขาเจ้าอยากมาเก็บเงินอยู่ฝั่งไทยคือว่าเฮ็ดงานฝั่งไทยนี่ก็เห็นเงินซุมื้อเนาะทุกคน
อืมครับผม ถือว่าค่ามันราคาสวนราคามันบ้านเราเท่าไหร่จักบาทเดี๋ยวนี้จักพัน
เดี๋ยวนี้โลหนึ่งก็ พันกว่า2,000นี่แหละค่ามัน
พันกว่า 2,000ยิ่งประมาณเท่าไหร่พี่น้องเอ้ย
มันแห้งเดะ
บ่ฮอดบาทซ้ำเดะพันกว่า2,000ประมาณ ถึงบ่บาทหนึ่งหรือ2บาท ราคามันนะ
ประมาณ 2 บาทนี่แหละอ้าย
ส แม่นๆคิดว่าประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่า เอาจริงๆคือ เฮาเป็นชาวสวนแม่นบ่เฮาเฮ็ดสวนมันนี่ราคามันอยู่นำผู้ซื้อเดะ
แม่น แม่นบางปีมันก็
แม่น
ราคามันก็ขึ้นหน่อยหนึ่งบางปีมันก็ลดลงลดแบบ ชาวสวนจนตกใจหั้นนะ ช่วงปีก่อนน่ะเขาเจ้าเฮ็ดสวนมันน่ะอู้ลุบแท้ลุบว่าอ้าย
อืมครับผม ครับถือว่า เฮ็ดลำบากเนาะเฮ็ดสวนหมกสวนมันลำบากแบบโอ้โฮต้องสู้ซนแล้วก็สุดท้ายมา
แม่น
ผัดว่าราคามันต่ำ จั่งซี้ก็ถือว่าแม่ค้าหรือว่า คนที่เป็นชาวสวนนั่น ลำบากแต่ว่าคนที่รับซื้อนั่นราคามัน เพิ่นอาจจะกดราคาหรือบ่หรือว่าจั่งใดนะอันนี้ก็บ่เข้าใจนะครับพี่น้องแต่ว่า คนเฮ็ดสวนแม่นชาวสวนแต่คนให้ราคาแม่นผู้ประกอบกิจการเนาะก็เป็นผู้ซื้อ
ผู้ประกอบกิจการผู้ที่ซื้อก็เป็นประเทศเวียดบ่อ้าย
แม่นๆ มันก็มีหลายประเทศเด้น้องมีคนเวียดมีคนลาวมีคนไทยมันก็มีหลายประเทศ
แต่ว่าถ้าเป็นเวียดน่ะเขาเจ้าจะกดราคา
ครับผม เป็นจั่งใดพี่น้องเฮ็ดงานฝั่งไทยเงินเดือน เพิ่นให้เท่าใดเดือนแรกที่เคย
เดือนแรกนะเดือนแรกเขาเจ้าให้12,000
บอกอ้ายตอนนั้น โอ้ต่อไปนี่เพิ่นจะมีขยับเขยื้อนอยู่บ่เพิ่นเจ้านายเพิ่นบอกอยู่บ่ว่าจะมีขยับเขยื้อนอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
น่าจะเพิ่มให้อยู่เพิ่นว่าให้ฟังนะอันนี้น้องรัฐก็บ่แน่ใจ
อ๋อ ครับ น่าจะเพิ่มมาอยู่
ท่าเบิ่งท่าลุ้นต่อๆไปเนาะทุกคน
เงิน12,000นี่เหลือใช้เหลือจ่ายอยู่บ่น้องหรือว่าจั่งใด
ถามว่าเหลือใช้บ่ก็เหลืออยู่ทุกคนแต่ว่าก็บ่หลายเพราะว่ามันเป็นเงินเดือนแรกเดะเราต้องใช้ต้องจ่ายหลาย
โอ้ ต้องใช้ต้องจ่าย
แม่น
ประหยัดเอาเนาะถือว่าส่ำนี้ก็พอใจอยู่บ่เงิน12,000 12,000
ส่ำนี้ก็พอใจแล้วเนาะเพราะว่าตอนเราอยู่ลาวเราก็บ่ได้หลายส่ำนี้ทุกคน
ครับผม
ถ้า ตีตอนอยู่ลาวนะ12,000นะทุกคนน้องรัฐเฮ็ดเวียกตั้ง3เดือน
อืมครับ
3 เดือน4เดือนพู้นนะทุกคนจั่งได้หมื่นปลาย12,000
โอเคทุกคนเนาะถือว่ามื้อนี้ก็ว่าสัมภาษณ์เพิ่น ถือว่ายังอยู่อยากอยู่ไทยต่ออยู่บ่
แม่นอันนี้ยังอยากอยู่ไทยต่อเด้
ครับผม
อทุกคนเพราะว่ายังแบบ รู้สึกแบบตื่นเต้นนะยัง
ครับผมยัง ม่วนอยู่เนาะ
แม่นยังม่วนอยู่ยังอยากอยู่ต่อๆไปอยากอยู่ไปโดนๆพู้นแหละทุกคน
คือการใช้ชีวิตฝั่งนี้เป็นจั่งใดน้องถึงว่าอยากเป็นหยังคืออยากอยู่มันสะดวกสบายบ่หรือว่ามันดีกว่าบ้านเรานิดนึง
อันนี้ถามว่า อยากอยู่ญ้อนหยังก็คือแบบ
ครับ
เราใช้ชีวิตอยู่ประเทศเพิ่นน่ะทุกคนแบบสะดวกสบายบ่ว่าการกินการไปการมาก็แบบสบายไปเบิดซุ
อืมครับ อาหารเด้แพงบ่อาหารการกิน
อาหารนี่บ่อาหารนี่ ก็มีอันแพงอันบ่แพงอ้าย
ครับผม
อันนี้ขึ้นกับเราเอง ถ้าเราเลือกแบบ
อ๋อ
กินของที่มันบ่แพงก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีก
ครับผมโอเคครับพี่น้องครับ ก็คือว่ามาพูดคุยตามภาษานะครับเนาะที่ว่าผมเอาผู้สาวลาวมาออกสองหลายๆคนนะครับเพื่อถามไทยการทำงานอยู่ฝั่งไทยพี่น้องนะครับแล้วก็ ผู้สาวโสดแน่ผู้สาวมีแฟนแน่นะครับผมแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะโสดด้วยครับเนาะแต่ว่าผู้ใดสิ มักหนุ่มไทยหรือหนุ่มลาวอันนั้นเป็นสิทธิ์ของผู้สาวลาวนะครับผมบ่มีสิทธิ์ที่จะไป ก้าวก่ายชีวิตของน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าหลายๆคนนั่นแหละครับที่แต่ว่า เพิ่นมักเพิ่นชอบไผก็เรื่องแล้วแต่ผู้สาวลาวเพิ่นนะครับผมโอเคครับแต่ว่าสถานะนี่แม่นโสด
โสดทุกคน
ครับผม สมมุติว่าเขาเจ้าทักมาเล่นนำนี่มีช่องทางติดต่อทางไหนทาง LINE บ่หรือว่าจั่งใด
ทาง LINE เนาะเอา LINE ก็ได้ทุกคน
ครับผมโอเคครับพี่น้องนะใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้พี่น้องนะครับใครมักผู้สาวลาวบ่ คอมเมนต์ไว้ครับผมสวัสดีจ้าน้องลาสบายดี
สบายดี